ไก่ไหม
ส่งของ ส่งของ ตีเลยๆ มันแล้ว
ตีมันแล้วนี่
ฮะ ไก่มันปันตั๋วครับเนี่ยเนาะ เฮ้ย แต่ห้างนี่นะ
เปลี่ยนเขา
วิวัฒฟาร์มครับเนาะ แต่ภูมิปัญญาชนเป็นคนไทยทำ เอาละ เริ่มละ ไก่มีตี้อยู่ครับนี่ครับ เนาะ เอาไว้แล้ว เอาใหญ่ละ ฮะ เราไม่มีตี้อยู่เพราะมันนัก พันกว่าตั๋วนะ พวกไก่ต๊อกมี ไก่ตี๋มี
โอ้ย ฮ้อนเลยเนาะ
โอ้โห นายทหารครับเนาะ มาเที่ยว
แต่ว่ารถแพง
ถ่ายทำยูทูบมันนี่
ไก่ไตก็มีนะวะ มันไก่ป่าไก่ตับกันแน่ ตามเห็นกันเมื่อไหร่
นี่เจ้าของฟาร์มครับเนาะ วิวัฒน์ เจ้าของฟาร์มนะเนี่ย ขยัน ขยันขันแข็งกันนะคนละ เอกรอบรอ
วางคนเราเลย
แล้วอะไรสลากแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาเอาไก่มาลงกันนะ เอาแค่นี้นะครับเนาะ ภูมิปัญญาชน ถ่ายทำวิดีโอ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยครับ กดติดตามครับ